อ่ะกลับ
เอามา
โอเคแหมกำลังสบายเลยตัด
มา
ใช่
ทำไมอ่ะ
จังหวะพอดี
เดี๋ยวกำลังจะ
อะไรกำลังนั่งเมาส์อยู่
เมื่อวานนี้คุณนายอ้ำยกแก๊งเพื่อนเมย์เฟื่องอารมณ์ไม่เลี้ยงลูกเหรอก็เห็นไปกับเขาด้วย
ไม่รู้เขา
อะ
<laughs> เมื่อวาน
อะไรวะ
ยุงกัดผมแน่ๆเลยเนี่ย
อีกแล้ว
ออกไปเลยปะ
อะไรเรา
ยุงกัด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 ตอนนี้มันก็ไม่เป็นหรอกไข้เลือดออกมันต้องเป็นยุงกลางวันไม่ใช่เหรอ
เร็วเร็วเร็วยังไงต่อ เร็ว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 ก็นี่แฝงเยอะๆยุงลายอยู่หรือเปล่าเร็ว ยังไง
โอ้ชีวิต
ดีอีกไม่นานแล้วจะออกแล้วเวลาจะหมดแล้ว
เมื่อวานคุณนายอ้ำเนี่ยยกแก๊งเพื่อนไปไหว้พระบรมรูปทรงม้าหนึ่งก็มี
มีใครบ้าง หนิงมณิตา
ยายหนิงไปด้วย
ต้องไปสิ
โอ้
ไม่ไปหนูนั่งลงในไอจีเลย
หนิง เอ้ยเดี๋ยววันดีคืนดีเดี๋ยวผัวไปมีแฟนใหม่ก็จะสมน้ำหน้าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย
หนิง เมพิษเมเฟื่อง
นี่ไงเต็มไปหมดเลย
ครบหมดเลย
ใครอีก
คุณแอมก็ไปคุณติ๊กกัญญารัตน์หนิงปณิตาไปไหว้สักการะ
และ
แฟนอ้ำก็ไปแฟนอ้ำ
พระบรมรูปทรงฮะ
ตึกช่างแต่งหน้า
ก็ไป ตึกไหนอ่ะ
ตึกไปด้วยเหรอ
ตึกช่างแต่งหน้า
ตึกเหรออีตึกไปด้วยเหรอ
ตึกไปสิ
ไป ตึกต้องไปตามต้องไปไง
ต้องไปอะไปตามไปแต่งอ่ะ
เขาจัดดอกไม้ชุดใหญ่เลย
เหรอ
จัดดอกไม้แบบว่า
อารัง
ถวายให้ราชการที่ คุณนายอ้ำเวลาเขาทำบุญสังเกตเวลาอ้ำพัชราภาทำบุญเนี่ย
จัดเต็ม
แต่อ้ำเนี่ยเป็นคนทำบุญหนักมากผมบอกเลยนะ
จริง
ก็ได้เยอะอ่ะ
อ้าว
คือไม่รู้ว่าแต่ผมก็ถือว่าได้เยอะก็คืนไปเยอะก็โอเคนะ
ก็ใช่ไงล่ะ
นางเป็นคนที่ทำหนักนางเป็นคนทำหนัก
ก็เราทำหนักได้สิมันมีเงินอ่ะก็ทำได้
พี่ตั้งแต่มันยังไม่มีเงินตั้งแต่เป็นแบบว่าดารา
ทำบุญหนักมาก
สองคนกับภรรยาปัจจุบันเขาอะสิ่งหนึ่งเมื่อก่อนจำได้เลย
มีภรรยาปัจจุบันและอดีตเนี่ยนะ
<laughs> ภรรยาปัจจุบัน คุณนายอ้ำน่ะ ทำบุญกับหมาบ่อย หลังรถมันน่ะหลังรถคุณอ้ำอ่ะ
ว่า
สิ่งหนึ่งที่จะไม่ขาดเลยคืออาหารหมา
อืม
เช้ามานางก็จะไปเทตั้งแต่นางยังไม่ได้เป็นอ้ำพัชราภาทุกวันนี้นะตั้งแต่เป็นอ้ำเพิ่งเข้าช่องเจ็ดใหม่ๆนางชอบเอาอาหารหมาไปเทให้ตามวัดตามวาอะไรเงี้ยเห็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะ
อืมอืม อืมอืม ฮะ ดีสาธุ
ไปกับเฮเลนผีเนาะเฮเลนผี
เฮเลนไงคุณเฮเลน
อุ้ยน่ากลัวเล่นผี
อุ้ยแต่รุ่นนั้นไม่น่ากลัวแล้ว
แต่
เอ้เขาว่า
<laughs>
เมื่อวานก็คือนี่นะดอกไม้เห็นไหมล่ะที่จัดไปสวยไหมล่ะ
น่ากลัว นี่ แต่สิ่งหนึ่งทำไมมันถึงเกิดมาสวยคุณนายอ้ำเวลาจะทำบุญทำทานดอกไม้นางจะต้องจัดเต็มว่ะ
สวย
เนี่ยธูปเทียนแพ
ทุกที่ นางไปทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะไปวัดไหนมาไหนนางก็จะต้องสั่งให้คนเนี่ยจัดดอกไม้ให้เต็ม
งามมาก อืม
โดยอ้ำได้โพสต์ข้อความขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ไม่อยากให้มันเป็น ไข้เลือดออก อืม
กัญชัยหยุดตบยุงได้ไหม
ทำไมล่ะก็มัน
จะตบทำไมกำลังอ่านข่าวอยู่
ก็ยุงมันเกาะอ่ะ
โอ้ยขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวและขอพรให้กับพระเอกหนุ่มต่างช่องคือปอทฤษฎีด้วย
ค่ะ
พวกเราทุกคนมากราบไหว้และขอพรให้กับครอบครัวของพวกเราและขอพรให้กับปอขอ
คุณมดดำเนี่ยมันขึ้นไปเยอะนะ
กัญชัยอ่านข่าวอ้ำอยู่
โอเค
เข้าใจไหมถ้าไม่มีอะไรทำก็นั่งอ่านไลน์ไป
โอเคโอเค
นึกออกไหมคนประชาชนก็กำลังฟังเรื่องอ้ำอยู่แม้จะอยู่ต่างช่องเว้ยต่างสังกัดก็มีน้ำใจห่วงใยกันนับเป็นเรื่องดีๆที่น่าชื่นชมในวงการจริงๆงานนี้อ้ำยังโพสต์คิดถึงแอมแฟนเขาไปทำอะไรเกาหลีอ่ะ
เร็วๆเร็ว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  เออ เอา เขาก็ไปอะไรเขาก็ไปเกาหลีเขาก็ไป
ก็ไปทำธุระ
เขาไปทำอะไร
ทำงาน
มั้งไป
อ๋อ
เขาก็ไป
ทำงาน
นางเป็น
ทำงาน
คนเอาเฟซอะไรเครื่องสำอางเฟสเข้ามาเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ที่ไอ้ที่ว่าแปะมาร์กหน้าแล้วเป็นหน้าสิงโตหน้าเสือ
The Face ใช่ไหม
อ๋
หน้าลิงอะไรนั่นน่ะ
เออนั่น
อนั่นน่ะเหรอ
แฟนเขา
บอกเหงาไม่มีใครให้บ่น
แปะแล้วงำงำทำ
บัตรแล้วบัตรแล้วคุณบอกเอ๊ะเห็นรูปเนี่ยเหมือนนางนั่งร้องไห้หรือเปล่าคุณแอมบอกว่าไงรู้ไหม
ว่าไง
ไม่ได้ร้องไห้หรอกครับเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาอีก
<laughs>
งงตุลพัชราภาเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาอีก
เขาคิดถึงแฟนเขาหรือเปล่า
แต่อย่างยายอ้ำเราจะร้องไห้ไม่มีทางหรอก
อืม
อ้ำไม่ร้องหรอก แต่ขาดเพื่อนคงไม่ได้เนาะ
นี่ไงเขาคุยกันนี่เขาบอกว่าเนี่ย
นี่ก็คุยกัน
คุยงานที่เกาหลีต่อด้วยญี่ปุ่นรีบๆกลับมานะเขาเหงาแล้วไม่มีใครมาบ่นเลยลุงนี้ตามไปด้วยดีกว่า
อืม อืม อืม
คอถอนอ
คือ
คิดถึง
คิดถึงนะ
นะ
อ๋อเคยทำกับภรรยาตัวเองไหมเคยทำกับคุณไอเมย์ไหมคอถอนอหนุ่มอย่าปากเก่งได้ไหมตอนรับหลังคนจะชอบแบบปุ๊บอาจจะสถาบันครอบครัวอีกฉันเหนื่อย
ของผมไม่เขียน ปกก
แปลว่าอะไรไปไกลๆ
ไปไกล
เลวจริงๆเว้ย
<laughs>
มันเลวจริงๆเลยเอานี่มานี่ดีกว่าแสดงความยินดีกันมากเลยทีเดียวนะคะแหมน้องข้าวโอ๊ตนะฮะก็กำลังจะไปประกวดนางงามกันแล้วรู้ใช่ไหมว่าน้องเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งใน
รู้ว่าอะไรคะ
ผู้เข้าประกวด Miss International Thailand ปี 2015 ก็เราส่งไปตั้ง3คนแล้วก็ได้รางวัลมาทั้งหมด3คนด้วยกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะแบบว่าตำแหน่งนะ
อืม
Miss Cool Japan นะ
Miss Cool Japan
แล้วก็ Miss Geniality นะนางงามที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
Miss อะไรนะ
นะล่ะ Geniality
Generity
นี่ดูดิเขาอุตส่าห์นะเอารูปชุดว่ายน้ำมาอยู่ตรงหัวผมอีก
พอดีเลย
ก็ทำให้ผมเห็นเลยว่าอะไรมันใหญ่กว่าหัวผม
นี่ก็เตรียมไปประกวดนี่ Miss All Nation ค่ะคุณน้องข้าวโอ๊ตนะคะปี 2015 นี่ที่เมืองหนานจิงนะประเทศสาธารณรัฐ
อืม
ประชาชนจีน
สาธาร
อืม
ณรัฐ
สาธารณรัฐประชาชนจีน
อืม
ด้วยชุดประจำชาตินะที่มีชื่อว่านพมาศเทวีเท้าสีจุฬาลักษณ์สีชมพูสวยสุดอันนี้เป็นชุดราตรี
อืม
โอเคไหม มีการประโคมประตงประทีปอะไรต่อลิ้นอะไรเนี่ยก็ช่วยแรงใจเชียร์กันนางกันหน่อยเนาะนางก็จะไปเร็วๆนี้แล้วนะไปเมื่อไหร่วะ
ฮะนางไปเมื่อไหร่วะนางก็
19 ธันวา
เออ
19 ธันวานี้แน่นอนนะคะแฟนๆนางงามก็ช่วยส่งแรงใจไปเชียร์นางก็แล้วกัน
อืม
ต้องส่งกันมานะเพราะเหมือนเวลาตอนที่เราไปประกวดเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่ากำลังใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
เขาบอกตู้เสื้อผ้าเจ๊ม้าใบละล้านกว่าบาทเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่นางชอบซื้ออะไรอย่างนั้นอ่ะ
มีอะไรป่ะไม่มีลูกอย่างแกนี่
เอาโอเคเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรา
ไทย
ช่วงหน้าไปไหนแล้วไม่ไปแล้ว
ช่วงหน้าอ๋อไม่ช่วงหน้า
ไม่ไปแล้ว
ไม่บอกรายการหน้า
ไปแล้ว
วันนี้ไทยรัฐนิวโชว์เราคง
เขาบอกรายงานสดลอยกระทง
ฮะ ถูก
ทั่ว
ใช่
ในไทยรัฐ
ไทยในไทยรัฐนิวโชว์
ทั่วประเทศไทยวันนี้ไปถ่ายทอดกันจุดสดๆทุกจังหวัดเชียงใหม่
คุณไปไหมตกลงไปลอยกระทงไหม
เดี๋ยวไปลอยกระทง
นี่ไง
นะเดี๋ยวต้องไปลอยกระทง
เอาไปด้วยนะ ลอยกระเทยเลยอ่ะ
ลอยกระเทย
โอ้ ยไปลอยฝากไปให้ใครไหมคะ
ไม่ฝาก
ไม่ฝากโอเค
ไปเอง
สุขสันต์วันลอยกระทงนะฮะวันนี้พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่
ค่ะ
เราลากันไปก่อนสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รำวงวันลอย